ช็อกโกแลตมันเป็นขนมหวานนะ แต่เอาจริงมันก็ไม่ได้เป็นขนมหวานที่แย่เสมอไปนะ ช็อกโกแลตถ้าไม่ใช่ของหวานมันก็มีเหมือนกัน นั่นก็คือดาร์กช็อกโกแลตไง เคยกินดาร์กช็อกโกแลตแบบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะเหมือนพาราเลย <laughs> มันมีประโยชน์มาก ๆ เลยนะดาร์กช็อกเนี่ย ถ้าเราเลือกที่ไม่ใส่น้ำตาลมากนะ มันจะมีสารฟลาโวนอยด์อยู่ เวลาเลือกดาร์กช็อกอะเลือกให้ที่มี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป มันมีงานวิจัยจาก เอ็ม ดี พี ไอ ล่าสุดเลยนะ เขาทดลองในกลุ่มที่มีริ้วรอยจากแสงแดด แล้วเขาก็ให้กินผงโกโก้ดาร์กช็อกเนี่ยที่มีฟลาโวนอยด์สูง ติดต่อกันนาน สิบสอง สัปดาห์ แล้วเขาก็เอาริ้วรอยมาวัดนี่แหละ กลุ่มที่ได้ทดลองก็จะมีริ้วรอยน้อยลง แล้วก็มีผิวชุ่มชื้นมากขึ้นอย่างชัดเจนเลย ไม่ได้หมายความว่าเรากินได้ไม่อั้นนะดาร์กช็อกเนี่ยถึงมันจะมีประโยชน์แต่ว่ามันก็ยังมีน้ำตาลกับไขมันอยู่ดีนึกออกไหมนอกจากใครจะไปกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ขมเหมือนพาราก็ไม่มีใครกินนะนะปริมาณที่เหมาะสมที่เราควรจะกินก็คือเขาจะมีหักเป็นสี่เหลี่ยมให้เราอยู่แล้วนึกออกไหมเราก็กินแค่ หนึ่งถึงสอง ชิ้นก็พอ แล้วถ้าให้ดีก็เลือกที่มีเปอร์เซ็นต์โกโก้สูงๆแล้วก็มีน้ำตาลน้อยๆด้วย มันดีนะ แต่แค่ต้องกินให้ถูกเท่านั้นเอง